ค่ะทุกๆคน อ่า อ่าดิฉันธดาวดีพรหมคุณนะคะอ่าเป็นข้าราชการบำนาญที่จังหวัดมหาสารคามอ่าและก็ อ่าเป็นบุคคลที่มองในเรื่องของการค้าขายอ่าการค้าขายนี่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้เรามีรายได้ทุกวัน อ่าเพราะฉะนั้นก็มองธุรกิจ ทุกธุรกิจที่เข้ามาหา ดิฉันถือว่ามันเป็นโอกาสที่จะให้เราได้ สัมผัส และก็ รู้ว่าสิ่งที่เข้ามาที่เป็นธุรกิจน่ะ มาหาเราเราก็ใช้การวิเคราะห์ นะคะ เมื่อเราวิเคราะห์ว่า ความมั่นคงของบริษัทเป็นไงสินค้าเป็นอย่างไร สินค้านั้น สามารถที่จะมี คุณภาพ เวลาใช้แล้วจะทำให้เรามีประสิทธิภาพดูแลสุขภาพเราได้ดีไหม ตัวตัวนั้นเป็นตัวหลักสำคัญ ดิฉันเคยทำธุรกิจเครือข่ายนี้ มากมายนะคะแต่ว่า ก็มาจบลงที่ polyherb เนื่องจากว่า ดิฉันได้ทดลองใช้สินค้าจาก polyherb ทั้งทั้งสองคนนะคะทั้งคนอาจารย์พิมสุธีและก็ดิฉันเองใช้สินค้า polyherb พอใช้แล้วได้ผลก็เลยถือโอกาสเนี้ย บอกต่อต่อคนที่เรารักให้ให้เขาได้มาใช้ สินค้าด้วยเราประทับใจสินค้าแล้วก็แนะนำคนอื่นพอแนะนำเสร็จแล้ว เราก็ได้รายได้เพิ่มขึ้นมาพอได้รายได้เพิ่มขึ้นมาเราก็อยากให้คนที่เรารักและคนที่ต้องการหารายได้น่ะมาทำงานเครือข่ายกับเราเพราะฉะนั้นดิฉันก็เลยเอาบ้านเป็นศูนย์ ในการที่จะส่งเสริมให้เรามีรายได้เพราะฉะนั้นถ้าใคร เห็นโอกาสนะคะ ให้รีบคว้าโอกาสนี้เอาไป ใช้ไปทำและก็มาศึกษาที่ ศูนย์ส่งเสริม รายได้ที่จังหวัดมหาสารคามก็คือที่บ้านของดิฉันเองนะคะ อยากให้ให้ทุกคนมาแล้วมาเรียนรู้มาทำความเข้าใจโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ทุกตัวดีทุกตัว ให้ผลตอบรับต่อสุขภาพเป็นอย่างดีตัวดิฉันเองน่ะมีช่วงหนึ่งที่มีสุขภาพไม่ค่อยดี ไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็กำลังมองหาธุรกิจหารายได้ให้กับตัวเองเพราะเราเป็นข้าราชการบำนาญรายได้นี้มันก็จะเหลือน้อยไม่พอใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเมื่อปัญหารายได้ไม่เพียงพอกับการใช้จ่ายก็ทำให้สุขภาพเราเสียแล้วพอมาเจอสินค้าจาก polyherb เราใช้แล้วปรากฏว่าสุขภาพเราดีขึ้นแล้วก็มีรายได้ด้วยมันก็เลยทำให้เรานะมีความสุขขึ้นมาและก็อยากให้ความสุขนี้ไปสู่คนอื่นๆด้วยก็อยากส่งต่อความสุขนี้ให้กับผู้อื่นเพราะฉะนั้นเมื่อใครได้พบเห็น โพสต์ต่างๆเกี่ยวกับ polyherb แล้วต้องการอยากจะติดต่อ มาทำธุรกิจเครือข่ายด้วยดิฉันขอ เชิญชวนและก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนที่ได้รับ ภาพโพสต์ทั้งหลายนี้ เดินทางมาที่บ้านเลขที่หนึ่งได้เลยนะคะซอยสี่ค่ะถนนรัตนโกสินทร์นะคะที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ